สวัสดีเจ้าวัวลาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชุมชนวัฒนธรรมบ้านวัวลาย ชวนคุณ ชวนคุณ และก็คุณ มาแอ่วถนนสายวัฒนธรรมวัวลาย กับเจ็ดเสามหัศจรรย์ เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย ทุกวันเสาร์ตลอดเดือนพฤศจิกาถึงเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มาลองให้รู้ มาดูให้เห็น วิถีชาวบ้านย่านวัวลาย ของดีๆ เครื่องเงิน เครื่องเขิน พร้อมชมการแสดงดนตรี และนาฏศิลป์ล้านนาอีกเพียบ ณ วัดหมื่นสาร และวัดศรีสุพรรณ เจ็ดเสามหัศจรรย์ เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย เริ่มเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกา ถึงเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าสี่
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ถนนสายวัฒนธรรมบ้านวัวลายเจ้า